แผลเป็นคีลอยด์ที่ทำให้หลายคนหมดความมั่นใจ เพราะรอยแผลจะเป็นก้อนนูนขึ้นมาจากผิวหนัง มีสีแดง ชมพู ม่วง หรืออาจเปลี่ยนเป็นสีดำคล้ำก็ได้ บริเวณแผลส่วนใหญ่จะมีอาการเจ็บ คัน หรือระคายเคือง แม้ไม่ก่อให้เกิดอันตรายใดๆ แต่ก็อาจทำให้เผลอเกาจนทำให้เสียบุคลิกภาพได้ แผลเป็นคีลอยด์เกิดจากความไม่สมดุลของกระบวนการรักษาแผลของร่างกาย ที่เกิดการสร้างเนื้อเยื่อและคอลลาเจนขึ้นมาซ่อมแซมบาดแผลมากเกินไป จนทำให้แผลมีความนูนและขยายใหญ่ขึ้น มักจะเกิดที่บริเวณผิวหนังที่ตึงรั้งมากๆ เช่น หัวไหล่ หน้าอก ใบหู ในปัจจุบันมีวิธีที่ช่วยรักษาบรรเทารอยแผลเป็นคีลอยด์ให้จางลงได้หลากหลายวิธี ขึ้นอยู่กับลักษณะของแผลคีลอยด์ที่เกิดขึ้น การรักษาเบื้องต้นคือการฉีดยากลุ่มสเตียรอยด์เข้าไปในแผล เพื่อทำให้เนื้อเยื่อที่ดึงรั้งสลายลงไป หรือยับยั้งการสร้างคอลลาเจนของผิวบริเวณแผลเป็น การรักษานี้อาจได้ผลดีในระดับหนึ่งเท่านั้น จึงต้องมีการรักษาเสริมอื่นๆ เข้ามาช่วยด้วย เช่น ใช้แผ่นซิลิโคนแปะบริเวณแผล ช่วยให้ผิวชุ่มชื้น รอยแผลนุ่มลง หากทำร่วมกับการยิงเลเซอร์ ความแดงกับขนาดของแผลจะลดลง ทำให้ลดอาการเจ็บ อาการคันได้ดี การจี้ด้วยความเย็นเพื่อทำลายเนื้อเยื่อ หรือการผ่าตัดเอาแผลเป็นคีลอยด์ออก การรักษานี้จะใช้ได้กับบางตำแหน่งเท่านั้น และหลังการผ่าตัดไปแล้ว ต้องทายาหรือฉีดยา เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดแผลคีลอยด์ซ้ำ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และส่งคลิปดีๆ ไปให้คนที่คุณรัก ผู้ที่สนใจเข้ารับการตรวจสุขภาพ ติดต่อศูนย์ข้อมูลสุขภาพ โรงพยาบาลธนบุรี โทร 1645 กด 1 ต่อ 2005-7 นะครับ